เริ่มใช่ไหมกดเริ่มเลย <coughs> มองดูตัวก่อน
หลานขึ้นไปนั่งเลย
โอเคนะ อ้าวมานะครับ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ก็ มาส่งที่จังหวัดชลบุรีอำเภออะไรนะครับ
อำเภอบ้านบึงค่ะ
อำเภอบ้านบึงนะครับ คุณพี่รออยู่3
อุ้ย
เดือนนะครับคันนี้นะครับ ฟังให้ผิดนะครับ รออยู่3 เดือน ราคานะครับ ดูท้ายๆคลิป เดี๋ยวช่างจะบอกอธิบายให้ฟังดูไปตามขั้นตอนตามสเต็ปนะครับ อย่าเพิ่งมาลามาใส่ช่างนะครับ ดูให้จบนะครับ มาเลยครับ ไม้ใกล้นะครับ น่ารักมากนะครับพ่วงข้างตัวนี้นะครับจะเป็น 3 in 1 นะครับ เน้นบรรทุกโดยสารและขายของนะครับ ก็
อุ้ยรู้จับ
อันนี้ จะเป็นสเต็ป
แยกทาสี
บรรทุกแล้วนะครับ เดี๋ยวยกน้องอ่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูน่ารักมาก เดี๋ยวจะนั่งลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น พ่วงข้าง โดยสารก่อนนะครับ ซึ่งเอาคุณพี่เขาเน้นแบบ ว่าโดยสารซะส่วนใหญ่นะครับส่วนขายของเนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ มาทำให้ดูนะครับ
หลบ
คือนะครับตัวนี้ไปแล้ว1 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เนี่ยฮะคุณพี่ดูตามผมนะครับนี่ฮะเป็นเบาะตัว L แล้วนะครับ ถามว่ามีที่พิงหลังไหมมีที่พิงข้างไหมมีให้นะครับ ไปต่อ เอาที่พิงข้างแล้วกัน ปึ๊บนี่
ลบลบ
มาครับ ที่พิงข้าง ใส่เข้าไป ปึ๊บได้แล้วนะครับ ที่พิงข้างนะ ที่พิงหลังมีไหมมีให้ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดู นะครับ คือตะกร้าตัวเนี้ยคือเป็นพ่วงขายของต้องเข้าใจนะครับ ต้องพยายามระวังช่วงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจัมโบ้ตะกร้าจัมโบ้มากนะครับ แต่เด็กก็คงจะไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ การขึ้นลงได้ ตัวนี้ ถามว่าฝนตกเปียกไหมเปียกครับผมก็ จะมีกันสาดชายทิ้งนะครับ คุณพี่เขาขอเพิ่มมานะครับ อันนี้คือด้านหน้า เห็นไหมฮะ กันสาดมาตามมา ฝั่งคนขับนะครับ เหมือนกัน อันนี้คุณพี่ขอเพิ่ม ครับผม ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ผมจะไม่เก็บนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ มาดูพ่วงข้างต่อไปเป็นพ่วงข้าง ขายของใช่ไหม ขายของนะครับ ผมเก็บนะ ผมเก็บก่อน สักครู่นะหนู พ่วงข้างขายของกันนะ
เดี๋ยวจะโดนเหยียบอีกรอบมั้ยเนี่ย ไม่แล้ว
อ๋อ นี่ก็ปล่อยไว้ไง ปล่อย
ช่วยจับหน่อยนิดนึง เนี่ยฮะ ขายของแล้ว กว้าง 90 คูณ 100 นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถามว่าด้านหลัง มีที่วางไหมผมมีให้อีก แจ๋ว ด้านหลังนะครับ
จะใส่อะไรอ่ะ <laughs> เยอะแยะ
ด้านข้างถามว่ามีไหมเอาไว้วางสินค้ามีครับ เดี๋ยวผมคลายน็อตก่อน ลูกค้าใจเย็นๆนะครับดูไปเรื่อยๆราคาอย่าเพิ่งถามผมนะ เดี๋ยวผมตอบหลังคลิป แล้วก็อย่ามาลามาใส่ช่างนะ ถามผมเยอะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย จริง ถามแต่ไม่เอา มา นี่ฮะ พร้อมขายของและมีน็อตล็อกด้วย ถามว่าถาดตัวนี้ขายของเสร็จปุ๊บ เราจะกลับบ้านตัวเนี้ยติดไม่ได้แน่นอนเราต้องถอดออก หาที่เก็บไม่ได้ นะครับ ช่างก็มีที่เก็บให้นะครับ ดึงออกมา เสียบเข้าไป ขันน็อต เนี่ยฮะประมาณนี้ ถามว่าถ้าฝนตกขายของฝนตกนี่เปียกไหมครับเปียกสิครับ แต่พ่วงข้างช่างตั้มไม่เปียกนะครับ คลายกันสาดสักนิดนึงปึ๊บปึ๊บคลายแล้วใช่ไหมคลายแล้ว3 2ดึงเข้ามา
เราก็นึกมันอะไร อ๋อ
ล็อกก่อน คร่าวๆเดี๋ยวจะยืนให้ดูนะ เด็กนักเรียน 1 2 3 4ไม่เปียก นะคุณพี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอุปกรณ์เยอะอุปกรณ์เยอะนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับ สินค้าเราเปียกแน่เหมือนกันมีเหมือนด้านข้าง นะ มาดูกันเลย
นวดขา ขา
มาดูกันเลย ล็อกไปเลย ผมคิดว่าคาดว่าน่าจะใหญ่กว่ากระบะ ใช่ไหมครับ
ใหญ่กว่าอยู่
ใหญ่กว่ากระบะมากนะครับ เนี่ยฮะเป็นพ่วงข้างขายของสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเน้นเป็นพ่วงข้างขายของนะครับถ้าเป็นโดยสารก็เสริมขึ้นมาบรรทุกก็จะเสริมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวช่างตั้มจะบอกราคาแล้วยังไม่เก็บหรอกนะครับราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับไม่รวมกันศาสตร์หน้าไม่รวมกันศาสตร์ด้านข้างนะครับ กันศาสตร์ด้านข้างเพิ่มข้างละ700นะครับช่างอยู่ระยองนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับราคา 20,000 พ่วงข้างคันนี้นะครับ เฮ้ย แดดร้อนเหนื่อย <laughs> นะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกับ ผลงานของช่างตั้มนะครับก็ ทาง Facebook ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับทาง YouTube ก็ พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับก็ทาง TikTok อะไรก็มีทุกช่องทางที่จะติดต่อกับช่างตั้มได้ ช่างตั้มอยู่ที่ระยองราคา 20,000 บาท คันนี้นะครับไม่รวมรถไม่รวมส่งโอเคนะครับ โชคดีทุกคนสวัสดีครับ